จริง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  โหหนูวิ่งอย่างนี้เหรอลูก <laughs> เดินมาลูก กล้วยกินอะไรไหมน่ะ เดินมาลูกเดินมาเดินมาวิ่ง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  ดูร้านอาหารนะลูก มีอาหารเยอะแยะเลยผ้าไหมอยากจะกินอะไรอ่ะลูก ผ้าไหมอยากกินอะไรคะลูกมันมีอาหารนะคะ คุณแม่พาลูกดูอาหารที่ลูกมีไส้กรอกด้วยลูก ไส้กรอกอาหาร อาหารอร่อยนะลูกอ้าวไปไหนอ่ะลูก ฮะ ไปไหนแล้ว จ้า เออจ้าเอ หยุดหยุดก่อนลูก